โยวันนี้เราจะมาฆ่าดีมบาร์โค้ด
Fresh Boys on the track.
ให้ดูนะเออ โอเคป่ะโถเอ้ยก็แค่ดรีมบาร์โค้ดอย่ามาสู้กับบอลพลเดี๋ยวตบให้หัวโยก เออ พี่ไม่ใช่ของจริงอ่ะผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากกับไปเรื่องที่ผมยังซิงอ่ะ โอเคมะแต่ขอโทษพวกติดลมมาจาก Rap is Now แต่พี่ไม่น่าไปเพราะพี่มันเด็กดมกาวใช่ป่ะ อ่อนให้ก่อนนะ
Fresh Boys on the track.
สวัสดีน้องมดฮัลโหลวรพลคนเท่ใครๆเขาบอกว่าดีมของจริงดีมไม่เคยพูดนะครับเพ่ที่สคริปต์จัดหนักจะเต็มก็เพราะว่าดีมท่องมาซะให้แรปสดแรปได้อย่างนี้ ดีก็ต้องขอลาเอ๊ะตะกี้น้องมดเรียกดีมว่าพี่ใช่ไหมเฮ้ยดีมเข้าใจผิดก็คิดว่ามึงนั่นแก่กว่าเรื่องหน้านี่แซงอายุไปอย่างไกลถ้าเรื่องหน้าสดหน้าใสอันนี้ต้องยอมพ่ายอ่อนๆให้ก่อนเห็นบอกยังไม่เอาจริงจะบอกอะไรให้ว่าวิญญาณแล้วก็ยังไม่เข้าสิงกูเลย
โอ้ ว่าไงผีเบ้า โย โย
Fresh Boys on the track.
โยเดี๋ยวผมจะทำให้พี่ถ้าพี่มาเจอกับผมแล้วพี่จะทึ่งในเรื่องที่หน้าผมแก่ก่อนวัยเพราะว่าผมอยากเท่ก่อนวัยไงเท่ที่พี่บอกว่าพี่ไม่ได้เอาจงเอาจริงอะไรนั่นน่ะวิญญาณอะไรไม่เข้าสิงกันน่ะ พี่คิโมบอกว่าฮะโยโย โยโย โย what the fuck <laughs> หัวพี่สแกนได้ใช่ปะฮะ ที่พี่แรปมาพี่ใช้หัวคิดหรือว่าหัวเขาคิดวะ ไม่สมกับที่เขาล่ำลือเลยเนาะ โยผมเริ่มไม่แน่ใจว่าที่พี่แรปมามันคืออะไรงงไปหมดแล้วเนี่ย โย the fuck ถ้าพี่แรปแข่งกับผมอ่ะพี่อาจจะได้แผลสักนิดนึงนะแต่ว่าพี่ไม่ต้องไปทำแผลนะเพราะว่าถ้าจบบีทนี้แล้วอ่ะผมอ่ะเตรียมเพลงธรณีกันแสงไว้ให้พี่ละโย what the fuck
Fresh Boys on the track.
น้องมอสอะไรวะตักกี้ไม่ได้บ่นใช่ไหมทำไมดิมฟังไปแล้วขำไปขอโทษจากใจจริงๆว่า Motherfucker Fatherfucker Sister fucker and brother fucker น้องมอสครับให้เวลาจดโพยไปก็นานอยู่แต่ทำไมหนูจึงคิดได้แค่เนี้ยทอลานงทอลาเนียกันแสงอะไรก็ไม่รู้เพราะดีมีครีมกันอยู่ SPF 50เอาไปกันดูไหมกันได้1,000,000%กันน้องมอสจะกระเด็นออกจากสนามนี้ไปอ่ะ